อันนี้ม้าหรืออูฐ <laughs> สวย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 ๆ โอ้เป็นแก้วสวยนี่ jasmine jasmine green เป็นชามะลิเนาะชามะลิ หอมหอม อืม ร้อยเก้าสิบสี่บาท โอ้โห เป็นชุดเป็นเซตเป็นเซต ไปเดี๋ยวไปขึ้นไปเดินข้างบนกัน ไป ยามเช้ายามเช้า ยามเช้ายามเช้า เช้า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  แวบ แต่งแต่ง ก็จะพาไปเดินฝั่งนู้น ดูด้วยฝนพรำ หลบฝนแป๊บหนึ่ง หลบฝนหลบฝนเม็ดคัน เม็ดคันมันจะพานขึ้นอีก แต่ว่าได้ยาไปแบบ อือหือ เต็มเต็มเต็มสูตรเลย มาดูข้างบนกัน ข้างบนเป็นร้านขนมนะ ขนมเอ่อ ขนมไข่ ขนมไข่ แต่ว่ายังรอเวลามันยังเช้าอยู่เนาะยังจัดร้านอยู่ ยังเช้าอยู่ อันนี้ก็ฝั่งนี้โคโค่วอล์ก มาเดินเล่นยามเช้า นี่ หิวกันหรือยังทุกคนทุกคน เดี๋ยวเราออกช่องนี้ดีกว่า ออกช่องนี้จะไป เอ่อ อะไรนะเนี่ย สถานีรถไฟฟ้าสารแดง สารแดงสารแดงสารแดง นอนเต็มอิ่มรู้สึกว่าโอเค สมองดีแต่ว่า เม็ดคันมันยังอยู่นี่เม็ดคันคัน แผลไม่รู้ยาแพ้อะไร หมอดูมาสองสองหมอสามหมอแล้ว เออ หมอแรกก็หมอเภสัชที่ร้านขายยา ก็น่าจะแพ้พวกอ่า ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่ากินอะไรผิดสำแดง เนาะเพราะว่าเราก็กินหลายอย่าง แต่ก็กินอย่างละนิดละหน่อยกินไม่ได้เยอะ เนอะนี่ดูบรรยากาศยามเช้าจ้ะ ฝนยังพรำๆอยู่นะคะ แต่ก็เริ่มแบบซาซามั่งละแต่พอเดินได้ เราไปเดินถนนสีลมกันดีกว่า เนาะ ดูซิว่า จะโดนฝนไหม <laughs> แต่อากาศยังครึ้มอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า อากาศยังครึ้มอยู่ หน่วยรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเข้า สารแดง let's go โอเค เดี๋ยวไปดูกับข้าวร้านนี้ ว้าว ยังลงอยู่ ไม่เอาอะกลัว <laughs> กลัวฝนตอนนี้ ตอนนี้กลัวฝนมากเลย บี ที เอส ถ้าเราไม่เจอฝนเลยเราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าแล้วไปลง ฝั่งกันนู้นได้ ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้าน เนาะหรือว่าก็ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ก็ได้นะ ตรงนี้หลบฝนได้อยู่ฝนยังตกอยู่เลย โถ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  โถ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  มีอุปกรณ์กันฝนอยู่เดี๋ยวพาเดินดีกว่า เนาะตามสไตล์ยะหลินนะ พาเดินพาเดินพาเดิน หาอะไรแบบว่ากลับไปกินที่บ้านดีกว่า นี่ ลุย <laughs> ให้ภาพบรรยายต่อเนาะคนเยอะๆบางทีเราไม่กล้าส่งเสียงดัง เกรงใจเกรงใจเกรงใจ มีอุปกรณ์กันฝนอยู่ค่ะ มีผ้าคลุมหัว นะ มีร่มคันเล็กแต่ยังไม่อยากกางเผื่อจะขึ้นรถเมล์ปุ๊บกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ นี่กางร่มกันแล้ว รับเขาให้ รับเขาให้ปุ๊บ อืม โอ้ยดูภาพชอบเนี้ย ชอบภาพแบบคนกางร่มเดินอย่างเงี้ยโอ้โห เนี่ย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  เนอะชีวิตต้องสู้ ในหน้าฝนแบบนี้นะคะ ทุกคนทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ฝนตกฝนตกฝนตก ตกฝนตกฝนตก อย่างว่าแหละย่ามีเวลาไงย่าก็ยังเดินเรื่อยไปได้ตรงนี้มุมนี้สวย เห็นธง ธงในหลวงรัชกาลที่สิบ นะ แล้วก็ ธงชาติไทยกับรถไฟฟ้า ขอบคุณนะคะ love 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 สิบสี่สิบห้า ห้าสิบห้าย่าทำเป็นไฮไลท์ได้ Thank you for watching my video clip บรรยากาศยามเช้าฝนตกที่ปาร์คสีลมจ้า หน้าปาร์คนะคะ นี่ สวยๆ เราก็จัดมุมต้นไม้ไว้แบบว่าเบรก <laughs> เบรกเวลาคนเดินคนเล่นกิจกรรม แต่ว่าหน้าฝนก็จะประมาณนี้เนาะ ต้นไม้ก็จะงาม แต่คนก็จะติดโรคติดหวัดติดเชื้อนู่นนี่นั่นไป นะย่ายังไม่รู้ว่าไออาการคันนี่มาจาก ไรฝุ่นในบ้านหรือเปล่า <laughs> เนี่ยเริ่มหายดีขึ้นมาบ้างแล้ว มีตุ่มอยู่บ้าง คันๆอยู่บ้าง นิดๆ แต่กินยาไปเยอะเลย <laughs> ชมบรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนขา